เอาทำการตากบัดเลย ตากไว้เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ ผักใส่มีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ผมก็สิมาเอาแหนแดง ขึ้นจากบ่อนะครับเอาแหนแดงขึ้นจากบ่อตากเพื่อเฮ็ดดินหมักนะครับ พี่น้อง แหนแดงแห้ง1 กิโลเด้อพี่น้อง ผสมกับดิน40โลก็ได้50โลก็ได้30โลก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าไว้ปลูกต้นไม้นะครับ พี่น้องไว้ปลูกต้นไม้หรือว่าพืชผักสวนครัวเฮาไปพี่น้องมาเนี่ยสิลงมือทำแล้ว ไปมาเนี่ยถึงสวนแหนแดงครับไปครับ
ลูกละพันลงไปมันเปลี่ยนไปลูกละพัน
ไปลูก เอาจังหวะครับ
ไม่อะไร
เอาลงเลย
การสูบยาอยู่ ลูกละเจ้าลูกละ เสียงเสียงอ่อน ไปอยู่ไปอยู่
ดอกนี่ครับ
อันนี้เราก็เขียนเด็กน้ำบุได้มึงกว้างคน
เอาไป เอาออกมาเลยครับ เอาทำการตากบัดเลย ตากไว้เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ ผักใส่มีครับ
แห้งแล้วเทใส่ขี้งัวสิ
พี่น้องเอ้ยต้องแหนแดงแล้วบาดนี้ เอาแหนแดงขึ้นจาก เฮ็ดปุ๋ยหมักครับพี่น้อง พอไปเลยเสียบไปพอเสียบไปเสียบไป โอ้ หลายครับพี่น้องไปก็ไม่ได้โอ้ หนาคักหนาเนี่ย เอาได้ปุ๋ยหมักคักอยู่ดอก ถอยขึ้นมาเด้ เอาขั้นตอนนี้คือขั้นตอนจบด้วยครับ คือผมเอาแหนแดงขึ้นมาแล้ว มาตากแห้ง นี่คือเขาเอาไปผสมดินผสมขี้งัวครับ คือปุ๋ยดินพรีเมียมเลยครับเนี่ย วันนี้ ผมที่เอาไปขุนปลาแล้วครับ ผมจะไปขุนปลามือลาสามทางสี ปลาหนองไงนะครับ หนองไงนี่มือละกะละมัง นี่คือประโยชน์ของแหนแดงนะครับพี่น้อง ก็มันสิมีประโยชน์หลายแนวครับหนึ่งเข้าขุนเป็ดขุนไก่เนาะอันผู้ใดมีหลายก็คือ เอาขึ้นมาตากแห้งแล้วก็เฮ็ดดินหมักไว้ครับ ดินหมักปุ๋ยหมักไว้พี่น้อง ก็สิมีประโยชน์สำหรับเฮาปลูกต้นไม้ปลูกไม้ประดับไม้อย่างเนาะก็สิ งามก็สิงามไว้คือว่ามันเป็นปุ๋ยแบบพรีเมียมนะดินปุ๋ยพรีเมียมนะครับพี่น้อง ก็คือประโยชน์เพิ่นหลายแนวแห้งก็สิ ไปว่าเขาคอกแล้วก็สิจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ